ปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้ามี 3 ขา แต่เต้ารับภายในบ้านมี 2 รู ถ้าจะหักให้เหลือแค่ 2 ขาจะได้ไหม ถ้าจะให้พูดถึงการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว ขาที่ 3 ก็คือสายดินหรือสายกาวนั่นเอง ซึ่งไม่มีผลต่อการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่มีผลต่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน อันตรายจากการหักขากาว เสี่ยงต่อไฟรั่วหรือไฟช็อต หากเครื่องใช้ไฟฟ้ามีกระแสไฟรั่ว เช่น ตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า เพราะมีพื้นผิวที่เป็นโลหะ สายดินจะช่วยระบายกระแสไฟลงดินแทนที่จะผ่านเข้าตัวเรา หากไม่มีสายดินกระแสไฟก็จะไหลผ่านเข้าตัวเรา อาจทำให้เกิดไฟช็อตหรือเสียชีวิตได้ เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ กระแสไฟรั่วอาจทำให้อุปกรณ์ร้อนจนเกิดประกายไฟหรือไฟไหม้ หากฝนตกและมีฟ้าผ่า อาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร จนทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเกิดความเสียหายได้ วิธีแก้ไขที่ปลอดภัย 1. ใช้หัวแปลงอะแดปเตอร์ แปลงปลั๊ก 3 ขาเป็น 2 ขา 2. ติดตั้งเต้ารับ 3 รูใหม่ และควรใช้ช่างไฟฟ้า ตรวจสอบระบบสายดิน และติดตั้งสายดินให้เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน
เลคิเซ่ประสบการณ์นวัตกรรมแสงสว่างมากกว่า 55 ปี การันตีคุณภาพสินค้าได้รับมาตรฐานมก.